เหรียญ10บาทโลหะสองสี วาระที่43เหรียญครบ100ปีกรมพระธรรมนูญกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับเรื่องราวที่พาทุกท่านไปรู้จัก กับเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีนะครับที่ระลึก ซึ่งจะคล้ายกับเหรียญ หมุนเวียนทั่วๆไปนะครับ แต่จะมีลวดลายที่แตกต่างกันนะครับในด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับแต่ เป็นสองสีเหมือนกันเลยนะครับเอาล่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญครบ100ปีกรมพระธรรมนูญนะครับ เป็นเหรียญที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตรนะครับ26มิลลิเมตรด้วยกัน น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับมีการครบรอบวาระนะครับวันที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2549 มีการออกประกาศใช้งานจริงของเหรียญคือ 8 กันยายน ปีพุทธศักราช 2549 มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น 3 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคานะครับอื่นๆในวาระเดียวกันนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะไม่มีนะครับทั้งแบบธรรมดาและขัดเงาจะไม่มีเลยมีแค่เหรียญวาระนี้เท่านั้นนะครับมีแค่เหรียญชนิดราคานี้เท่านั้นนะครับที่เป็นวาระนี้เอาล่ะเรามาดูลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ทรงสายสะพาย นพรัตนราชวราภรณ์และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติย ราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9พินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่5ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับอันนี้ลวดลายของเหรียญด้านหน้านั่นเองเดี๋ยวจะพลิกกลับไปให้ชมด้านหลังของเหรียญกันนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับของเหรียญกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมพระธรรมนูญภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าครบ100ปีกรมพระธรรมนูญด้านล่างมีข้อความว่า12 กันยายน 2549 ประเทศไทยด้านขวามีเลขบอกราคานั่นคือเลข10ไทยนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่าบาทนั่นเอง